สวัสดีจ้า มื้อนี้สวัสดีตอนเที่ยงๆเด้อจ้า หมายถึงตำตอนเที่ยง แต่ว่าคลิปบ่แน่ใจว่าจะออกจักโมงเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตอนเที่ยงๆแบบนี้ อากาศร้อนๆแบบนี้ เราต้องกินเมนูตำๆ กินเมนูแซ่บๆแม่นบ่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้หมึกสายมาจ้า พอดีไปตลาดแถวบ้านเนาะจ้า ได้หมึกสายมา ก็เลยว่าจะเฮ็ดตำป่าแบบแซ่บๆสู่พ่อแม่พี่น้องกินจ้า พอดีมีแบบว่าพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดแจ่วบองซอยกันเนาะจ้า มื้อนี้เป็นมื้อตำแจ่วบอง ก็เลยจะเฮ็ดตำบักหุ่งแซ่บๆ อันนี้คุณแม่ลาวก็จะผัดหมี่ค่ะ กินตำบักหุ่งขาดบ่ได้ เฮือน <laughs> คุณนายลำปางก็คือต้องกินผัดหมี่จ้า แม่ลาวมักกินผัดหมี่ ผัดหมี่ก็ต้องหวานด้วยนะคะ แม่นะเฮ็ดบ่เคยว่าบ่หวานจ้า นี่ไข่ก็ใส่ลงไป มุนๆ ใส่ผักลงไปจ้า วิธีผัดหมี่เดี๋ยวมื้อหน้าให้แม่พาเฮ็ดเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้พอดีแม่เพิ่นเฮ็ดไปก่อนแล้ว ทรายถ่ายนำบ่ทัน พอดีคาแต่ไปหาเก็บบักหุ่งเนาะจ้า ก่อนหน้านั้นทรายก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับสิตำบักหุ่งเนาะจ้า ทีนี้หมึกของเฮา อันนี้เป็นหมึกสายเนาะจ้า ซื้อมาไว้ได้ 2-3 มื้อแล้วล่ะ ทรายก็ฟรีซไว้เนาะ เฮาก็จะเอามาล้างทำความสะอาด เอามาปาดท้อง ปาดแบบตัดตรงหนวดกับโตมันออกนำก็ได้จ้าพี่น้อง ถ้ามันโตใหญ่จนเกินไป แล้วเฮาก็จะผ่าเอาพวกตา พวกอิหยังตรงขีดดำๆมันออกก่อนเนาะจ้า ทรายก็เอิ้นบ่ค่อยถืกดอกจ้า อวัยวะมัน ฮู้แต่ว่ามันต้องเอาออกเนาะ เฮาก็ผ่าออกแบบนี้ เฮ็ดปลาหมึกต้องเฮ็ดดีๆ ใจเย็นๆจักหน่อยจ้า เพราะว่าถ้าเฮาเอาอันดำๆมันออกบ่หมด เวลาเฮาไปลวกไปตำนี่มันจะดำบักคักเลยเด้จ้า หมึกสายนี่ถ้าเฮาแบบว่าลวกดีๆ เฮ็ดดีๆ มันแซ่บเด้อจ้า แบบว่าบ่เหนียว แต่ว่าเห็นเขาเจ้านิยมเอาไปเฮ็ดหมึกย่างเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าต้องเฮ็ดหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดซะแล้ว <laughs> เฮาก็จะล้างกับเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูจ้าพี่น้อง หรือว่าถ้าผู้ใดอยากจะใส่แป้งมันลงไปเพื่อแบบว่าขจัดเมือกมันก็สามารถเฮ็ดได้คือกันเนาะ อันนี้พอดีทรายเอาไปแช่ฟรีซไว้แล้ว มันก็จะบ่ค่อยเป็นเมือกปานใดจ้า เฮาก็จะล้างประมาณนี้ก็พอแล้ว นี่เอามาดมเบิ่งก็บ่มีกลิ่นเหม็นแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ล้างปลาหมึกแบบง่ายๆเลย ใช้เกลือกับน้ำส้มสายชูก็พอจ้า หรือว่าไผบ่มีน้ำส้มสายชูบีบน้ำบักนาว หรือว่าน้ำมะกรูดอิหยังที่มันเปรี้ยวๆลงไปจ้าพี่น้อง ทีนี้หมึกอันใดมันใหญ่เฮาก็จะมาซอยๆจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า เพราะว่าเฮ็ดตอนใหญ่หลายผู้เฒ่าเพิ่นก็กินยากจ้า จากนั้นเฮาก็จะมาทำการค้างหม้อ เดี๋ยวเฮาจะลวกผักก่อนเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ผักที่เฮาจะใส่ก็จะมีผัก อันนี้ลวกผักอิหยังเนาะนี่ อ๋อ ผักกาด <laughs> ผักกาดดอก เบิ่งแหน่พี่น้อง ทรายเฮ็ดแล้วทรายก็จำบ่ได้ ผักกาดดอกนะคะ เมื่อกี้ผักกาดดอกหรือว่าผักกาดกวางตุ้งนะจ๊ะ อันนี้เป็นผักกระเฉดน้ำจ้ะพี่น้อง ซื้อมาจากโลตัส ให้ทายว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ <laughs> เฉลยก็ได้จ้า นี่ห่อนี้ราคา 39 บาท พ่อน้อย ฮือแล้วฮืออีกอยู่ <laughs> ของในห้างเนาะจ้ะ มันก็จะราคาบ่คือตลาดบ้านเฮา พอดีทรายไปหาซื้ออยู่ตลาดมันบ่มีจ้ะ หมึกสายเราก็จะเอาลงไปในน้ำเดือดๆนะคะสำหรับไส้นี่นับ1ถึง10ก็พอเด้อจ้านี่ค่ะมันก็จะหดประมาณนี้แล้วเราก็น็อกน้ำเย็นทันทีเลยนะคะถ้าอยากให้หมึกมันกรอบแล้วก็บ่เหนียวน็อกน้ำเย็นทันทีจ้าพี่น้องแล้วก็นับ1ถึง10อาหารผู้ใดอยากได้แบบสุกแบบคักๆก็ประมาณ15นี่มื้อนี้เราจะเปิดเวทีอยู่แบบว่าปูสาดเด้อจ้าพี่น้องภาพและภาพมันก็จะแบบว่าอยู่ไกลๆจักหน่อยนึงเพราะว่าเครื่องมันหลายแฮงแซ่เอาตั้งเทิงโต๊ะบ่ไหวเนาะจ้าเดี๋ยวเราเบิ่งภาพมุมกว้างแล้วกันเนาะเราก็จะเริ่มต้นตำบักพริกกระเทียมเนาะจ้าความเผ็ดตามชอบของแต่ละคนเลยระหว่างตำเราก็จะโรยน้ำตาลหรือว่าผงชูรสลงไปด้วยเนาะจ้าเพื่อกันกระเด็นใส่บักเขือเทศลงไปหลายๆจุกๆเลยจ้า แล้วก็ใส่บักนาวการตำนี่บ่มีสูตรตายตัวเด้อจ้าพี่น้องบางมื้อเราก็อยากกินเผ็ดบางมื้อเราก็อยากกินเปรี้ยวบางมื้อเราก็อยากกินหวานหรือบางมื้อเราก็อยากกินแบบตำอนุบาลใส่พริกแค่เม็ด2เม็ดแม่นบ่จ้าเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องปรุงตามใจชอบได้เลยแต่ว่าถ้าจะเฮ็ดแบบคล้ายๆทรายก็ใส่เครื่องปรุงตามทรายไปนี่ล่ะจ้าน้ำปลาร้านัวๆพ่อน้อยซอยเดิมทางลงไปเลยจ้าปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมปลาแดกตอนปลาสอยมีขายแล้วเด้อถ้าผู้ใดกำลังรอปลาแดกอยู่สามารถสั่งซื้อได้เลยเด้อจ้าหรือว่าพิมพ์เข้ามาสนใจใต้คลิปนี้ก็ได้จ้ามื้อนี้ตำป่าของทรายจะเฮ็ดออกรสชาติ เปรี้ยวหวานค่ะแล้วก็เผ็ดนี่บ่ปานใดจ้าเพราะว่าแบบว่า คนที่กินนำเพิ่นก็บ่ค่อยกินเผ็ดปานใดเนาะจ้าเราก็จะใส่น้ำกระเทียมดองแล้วก็ใส่หัวกระเทียมดองไปนำเพราะว่าเราต้องการให้น้ำมันหลายจักหน่อยนึงเนาะจ้าแล้วก็ให้มันออกหวานจ้าลืมใส่บักถั่วไปตำแต่ทีแรกบ่เป็นหยังตำทีหลังก็ได้จ้า <laughs> นี่ล่ะจ้าเวลาเฮ็ดมันก็จะแบบ ลืมหน้าลืมหลังอันนี้เราก็จะแวบมาเบิ่งหม้อ แจ่วบองของเราเนาะจ้าเราก็ พี่น้องค่ะผู้ใดอยากได้แจ่วบองแบบสูตรบ้านๆคือจั่งพ่อแม่เฮ็ดสู่กินมาสั่งซื้อได้เด้อจ้าแจ่วบองพ่อน้อยซอยเดิมแต่ว่ามีแต่แบบสุกเด้อจ้าพี่น้องนี่ค่ะสุกทุกสิ่งอย่างนะคะบ่ว่าจะเป็นเครื่องบ่ว่าจะเป็นปลาแดกจ้าแล้วก็เฮ็ดสดใหม่รอบต่อรอบเนาะจ้าบ่มีสารกันบูดเด้อกระปุกละ75บาทนะคะถุงครึ่งโล150บาททำเองจ้าปลาแดกก็เฮ็ดเองมักเองเด้อจ้าพี่น้องกลับมาที่ตำบักหุ่งของเฮาจ้าเฮาก็จะมาใส่เส้นบักหุ่งเด้อจ้าเด้อนี่มื้อนี้ก็จะแล่นหลายหม่องจักหน่อยเนาะจ้าเพราะว่าระหว่างนี้แบบว่าพนักงานเพิ่นก็จะเคี่ยวปลาแดกบองก็จะเอิ้นทรายไปเบิ่งนำเนาะว่าจ้ามันโอเคไปใส่เส้นบักหุ่งลงไปตำๆๆแล้วก็ซิมเบิ่งจักหน่อยสำหรับผู้ใดจะตำเป็นแบบเกาเหลาไปเลยก็คือข้ามการใส่เส้นบักหุ่งไปเด้อจ้าเด้อ การตำแบบนี้ต้องใส่โครกใหญ่มากๆเลยนะคะเพราะว่าแค่ผักเฮาก็เต็มโครกแล้วมื้อนี้เฮาจะใส่ถั่วงอกหอมแขกผักกาดกวางตุ้งลวก ผักกระเฉดน้ำลวกเนาะจ้าปลาหมึกลงไป เต็มครกอะยะพอดีจ้าพี่น้องถ้าผู้ใดบ่อยากใส่หมึกสายสามารถใส่หมึกอย่างอื่นก็ได้หรือว่าจะใส่กุ้งก็ได้จ้าพี่น้องเว้าแล้วทรายก็บ่ได้ตำกุ้งสดแต่โดนแล้วเดี๋ยวมื้อหน้าต้องหามากินซะแล้วจ้าเมื่อกี้ใส่ผักกาดดองค่ะผักดองแล้วก็ใส่เส้นข้าวปุ้นลงไปจ้าแล้วก็แอบเห็นแล้วจ้าว่าหนวดปลาหมึกเหี่ยอยู่ข้างครกหนวดนึงบ่เป็นหยังตอนกู้สารน่าจะเห็นอยู่จ้าพี่น้องจากนั้นก็ยั่วส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเด้อจ้าถ้าผู้ใดบ่มีครกใหญ่ๆแนะนำว่าให้เทใส่กระซ้ำแล้วก็ไปเอามือแบบคนขยำให้มันเข้ากันเด้อจ้าเด้อ กะว่าจะเฮ็ดให้มันน้ำหลายๆ สุดท้ายแล้วมันก็บ่ค่อยมีดอกจ้า เพราะว่าเครื่องเฮามันหลายแฮงเนาะจ้า ยังบ่จบเลยจ้าพี่น้อง ตบท้ายด้วยใบผักหอมเปรย์แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยเม็ดกระถินนะคะ ช่วงนี้เม็ดกระถินหลายแฮงจ้า เพราะว่าเป็นช่วงหมากกระถินมันกำลังแก่เนาะจ้า พ่อเพิ่นก็จะไปเก็บมาแล้วก็แม่ก็จะมานั่งปอกแล้วก็เก็บเม็ดมันใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นเก็บไว้เนาะจ้า นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง มาเด้อ มาซุมมาแซว มากินข้าวมากินน้ำมากินตำบักหุ่งนำกันจ้า แซ่บๆนัวๆเต็มถาดแบบนี้หมดจ้า เพราะว่ามื้อนี้กินนำกันประมาณ 7-8 คนพู้นเด้จ้า แล้วก็สิมีผัดหมี่มีอาหารอย่างอื่นปะปนกันไปนำเนาะ นี่โรยเม็ดกระถินอีกรอบหนึ่งเพราะว่ายังไม่สะใจ ตบท้ายด้วยแคบหมูอีกจ้า จั่งสิครบเครื่องเป็นตำป่าเนาะจ้าพี่น้อง นี่พาข้าวใหญ่ของเฮา มีข้าวปุ้นลวก มีผัดหมี่จ้า แล้วก็มีแกงอ่อมของพ่อเนาะจ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อ ถึงแม้เราจะกินตำป่าแต่เราก็จะมีกระติบข้าวอยู่คนละแจนะคะ เพราะว่าไปไสมาไสก็ขาดบ่ได้เนาะจ้า ติบข้าวมาเด้อมาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า บ๊ายบาย
กินเลย โอ้ยกินขนมค่ะ กินเลยค่ะกินเลย